ห้ามหัก
แมตช์ที่2แมตช์ที่2ทำตามแผนที่วางไว้ พร้อมพร้อมพร้อมนายเร็ว
เฮ้ย
พร้อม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 นะ อ้าว1 2 3เย้ ไปเลยหัวหน้าทีมไปเลย กัปตันทีมไป
วันนี้โยนคนอื่นได้ไหม นิ้วโยนคนอื่นอุ้ม
ครับผมตอนนี้เรามาชมการแข่งขัน ฟุตบอลช้างแก้วอะคาเดมี่ 2024 ต่อครับแมตช์ที่ 2 ของเราครับ เราพบกับสันกลางครับผมหลังจากที่แมตช์แรกนี่เขาเสมอกับช่างแก้วทีม B ไปด้วยสกอร์ 2-2 นะฮะได้ 1 แต้ม และนี่คือแมตช์ที่ 2 ของเขาครับ สีเขียวสันกลาง สีน้ำเงินหนองเล็งซ้ายครับ
กำแพงกำแพงกำแพง
น้องพีครับเล่นตำแหน่งผู้รักษาประตูครับเปลี่ยนตัวกับน้องติ้นนะฮะนี่น้องติ้นลงมาเป็นแบ็คขวา ตอนนี้เซนเตอร์ฮาล์ฟของเราครับน้องโฟกัสลงไปเล่นแทนน้องทามนะฮะ แบ็คขวาก็เป็นน้องปิงปองครับ กองกลางนี่น้องนาย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอาไหม
แล้วก็กองหน้าคู่นี่น้องมิวครับน้องสเปนครับ
นิ้วสกัดนิ้วสกัด ระวังระวังระวังขวาโอ้ย ตีมาจ้าจ้ะระวังไหนบอกขาตาย
เฮ้ย
ยกยก
เกียร์เกียร์เลย
ไอ้เขียวตั้งแต่เล็กอ่ะ
มาเป็นยังเป็นยังเอาไว้เป็นยังเอาไหม โฟกัสบินโฟกัสบิน
ครึ่งละ10 นาทีครับ
เอาดีเลย ไม่ใช่ไทยผมเลย
อ๋อ เสื้อโกเฮาสีเหมือน ผู้เล่นของสันกลางครับ ใส่เอี้ยมก่อนนะฮะ
วันนี้ยังไม่ใส่เสื้อเลย
นิ้วเข้าเคลียร์ ระวังหลังระวังหลัง ติดเคลียร์เคลียร์มันเลี่ยงจ้า
ตินเข้าบอลระวังหน่อย ตินเข้าบอลระวังหน่อยระวังฟาว บังบอลบังบอลตั้งกำแพง ตั้งกำแพง
เฮ้ยสกัดสกัด
พี่สั่งกำแพงบัง ดูมุมไม่ดีอย่าให้ว่าง
ปองปองยกขาสกัดไว้ไปดีมันยิงเข้า เฮ้ย
ลงล่างนิดเดียว
เรียบโล โดนไปแล้วครับ 1-0 เอาไหมเอาไหม
นาย
ตินเข้าบอลนะระวังหน่อย โอ้ ยลูกนี้นะ โอ้1-1ครับแก้คืนได้เร็วมากครับ โอ้สามเหลี่ยมนะครับ
เรา
โอ้โห
ยิงตรงจังว่าเหี้ยมายิงสนาม
ครับ
ประตูสองประตูแล้วในสนามหนึ่งครับสนามสองว่าไงครับอย่าให้น้อยหน้า แก้ว
จะไล่ตลอดเลย
ตีนเข้าตีนเข้าเข้าระวังเข้าระวัง ยิง
เป็นยิงเลย
เอ็น
หน้ามีตัวเดียวอ่ะ
โอ้ยหน้ามาช่วยหน่อยพ่อนิ้วเลยพ่อนิ้ว ไปสเปนตามสเปน
เป็น
ที่พ่อมันนิ้วมัน ล้างล้างบอสีบอสี เป็นยังเป็นยัง
แล้วหน้าแข็งตัว
นิ้ว ตัวที่ตุ้ยเบอร์3
เอานิ้วครับเอานิ้ว เล่นคู่กับสเปน
กันเรียกไปก่อนกัน
ปกติเลยของหลัง
เป็นวิ่งดิเป็น
เอาได้
ไว้
เฮ้ย วางมา จับ
โอ้ย
สเปนทำอะไรเนี่ย
อย่าล้นอย่าล้นสมาธิ เล่นตามแผน
นายลงมากลางหน่อยลงล่างนิดนึง นาย นายลงล่างนิดนึงดิ
ตีนเบอร์17ตั้งหลังตัว
บอลแล้วตั้งรับอ่ะ
ทีมมีได้ปีเศษ
สวย
เคลียร์ให้ขาดนะ
ดูตัวด้วยดูตัวให้นาย กันตัวกันตัวดูตัวดิ
เบอร์17เบอร์17ไปออกไปออก
เกมไปเร็ว
ก็เป็นการทำให้มาเยี่ยมเยือน11 ปีนะครับ
สเปนห้อยเลย
โฟกัสถุงมือโฟกัสโฟกัสไปเองโฟกัส
ทุ่มให้ตีนทุ่มให้ถูกหน่อย
ระวังหลัง โอ้โหเกมเร็ว เข้าเลยมันเฮ้ย
สามของลงซองครับข้ามกรอบประตูเป็นได้
ไปเบอร์สี่ตั้งหลังอ่ะเบอร์สี่
เป็นสายสี่ครับ
เอาเข้าดิ นายดูตัวดูตัวดูตัวดิดูตัว
ระวังเบอร์7ระวังเบอร์7
มีต้อนรับน้องใบเตยนะครับ TikTok ครับ ซัดดอกนี้
ใจเย็นดิ
โอ้ยหัวใจจะวาย
ของวามันซาหมาซัดดอกนี้
เฮ้ย no
เฮ้ย
โอ้ได้เตะมุมครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเบอร์17
ตีนหลังเขาอะ
ก็เป็นดาว TikTok ครับมียอด
โอ้
โอ้ย
บอยใจเย็นใจเย็น
follower อยู่ที่ประมาณ 600,000 กว่าๆครับ
ช้าช้าช้า
คือดารนนะครับเองก็ติดตามน้องเขาอยู่ครับ
จะหา เดินหา
ทุ่มไปทางหน้าทุ่มไปทางหน้าทุ่มดีๆทุก
หน้านี่คนดิ
ทางด้าน
ๆโอ้โหไม่ทุ่มมือเปิ้ลแหม
จะทุ่มไปค่ะ
ป้องเข้าดิ
เอา
สุดยอดครับ มาจังหวะนี้หลุดมาถึงสนามบอล
กัดเกี่ยวกัด
ซัดดอกนี้โอ้ติดบล็อก
เดี๋ยว
นี้ครับการเขาเองครับ เข้าให้คุณกับประตูด้าน
เออหัวใจไว้อะหัวใจจะไว้อะกู
น้องสายสี่ ออกมาเป็นปีกสนาม
ถ้าเสมอได้ก็คือตามแผนนะครึ่งแรกนะ
ยัดดึง
ได้เข้าหลังแล้วก็
อยู่ในพรหมรินขวา
เฮ้ยขึ้นหน้าตัวดี
ซ้าย
กัดเลย
ไม่หายไม่หายครับเคลียร์มาได้ครับ
โอ้ยเหี้ย
ตัวใหญ่ เออ
มากั้นนี่ตัวทั้งตัว
มันยิงเอง มันยิง
ถ้าอยากยิงแบบ
ดีนะครับเมื่อกี้ที่
ต้นม่วงมาอยู่ที่เสื้อสีม่วง
ประตูปัดเข้าอ่ะถ้าไม่ปัด
ถ้าอยากยิงแบบ
แก้วอะคาเดมี่
ไม่ได้
อยู่ที่เสื้อสีขาว
ยิงสูงนี่แทบจะไม่ได้เลยบ้าน
โอ้โห
นั่งลงนั่งลงบังของเออ
ครูครับผมตื่นเต้นอ่ะผมนั่งไม่ลงอ่ะ
เจ้าบอลไปไหน
นิ้ว
นิ้วเข้าดิ
จังมัน อย่าว่าเพื่อนเขานั่นแหละ
เออเอาละ
ไปยัง
เอ้ยเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม
ตอนนี้ต้องถ่ายทอดสดครับ
เยี่ยมมาก ช่วยหน่อยช่วยกันหน่อย
ยิงเข้าเลย
สองสนาม สามบอลครับน้องชายซัดตรงนี้ติดครับ
เอา
มาอีกทีครับพุดเคลียร์มาได้ครับ
ตอนนี้เจ็บ
กำแพง
โอกาสจุดนะครับ ผู้เล่นของทางด้านสนามฟุตบอลบางทรายแม่ลาวครับ
พี่โทษหรือเปล่า
ซัดเข้าไปแล้ว
บอ
บุก
แป๊บ
พี่โทษไหมครับ
แปลว่าอะไรวะ
พี่เชนมีโทษไหมครับ
แป๊บแปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่
เพราะว่าบาดเจ็บเองใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไร
ไม่มีอะไรเป็นลูกทุ่มเป็นลูกทุ่ม
เฮ้ยระวังเบอร์สี่ระวังเบอร์สี่
ดูตัวจับ
ประกบ
โอ้
เก่งก็เขาตัวน้อยอ่ะ เขาบอกตัวเออเยี่ยม
หน้าประตูเคลียร์ให้ขาด
ดูตัวดูตัวนาย จะขึ้นทำไมลงก็อุดก่อนเขาได้
ให้เป็นเรื่องห้ามประสงค์
เฮ้ยเบอร์ 17
เต้นหลังเฮาคนเนี่ยดูประกบ
อย่าเบียดนาย นายไม่ขึ้น
เบอร์7เบอร์7
เบอร์เจ็ด
จับจับ
เป็นเรื่องก่อน
สเปนไปเองสเปน
ไป ก่อนไปก่อน โอ้ย
โอ้
ตัด
ย
เอา
เป็นวิ่งเป็น
เฮ้ยกองหน้ากองหน้าหายไปไหน
ตีดิน
นาย
เป็น
ไปเลย
เป็นไปเองเป็นไป ไปใส่ก็ขวา สเปนมันสู้นะ เป็นไปเที่ยวเดียวไม่ได้ เชียร์ โอ้ยเชียร์ เชียร์
หมดเวลาโอ้ตามเป้าโอเคมา
มาตัวแก้เกม
เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับครึ่งหลัง